สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีคำถามนะครับว่าการมี Passive Income จากหุ้นปันผลเนี่ย มันเป็นเรื่องเพ้อฝันไหมนะครับ พอคิดเรื่องเงินต้นแล้วเนี่ยท้อมากครับกว่าจะได้ Passive ที่เอามาใช้จริงในแต่ละเดือนได้ เราคิดว่าการมี Passive Income จากเงินปันผลเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่สิ่งที่เป็นเรื่องเพ้อฝันก็คือการบอกว่ามันง่ายครับ อันนี้คือเพ้อฝัน 100% เลย คือผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้อยากรวยใช่ไหมคงจะมีแต่พระละมั้งที่ไม่อยากรวยหรือเปล่าวะ ฉะนั้นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องการเหมือนกันเนี่ยมันก็มิอาจจะได้มาง่ายๆ ฉะนั้นการท้อเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติอะครับ คือผมเข้าใจเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงนะชีวิตผมเนี่ย ไม่เคยมีปีไหนที่ผมไม่ท้อเลยนะครับ แล้วไม่ใช่ท้อแค่เรื่องเงินนะครับ ผมท้อเรื่องอื่นในชีวิตมากกว่านี้อีก แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะครับ การท้อเนี่ยบ่งบอกว่าเรากำลังพยายามอยู่ไง เรากำลังพัฒนาตัวเอง เรากำลังออกจากคอมฟอร์ตโซนเนาะ เราท้อเพราะว่าเรามีเป้าหมายไง แต่ว่าในวันนี้เรายังไปไม่ถึง เราก็เลยท้อเนาะ แต่มันก็น่าจะดีกว่าการอยู่แบบไม่มีเป้าหมายถูกปะ Passive Income เนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากเงินปันผล ค่าเช่า ดอกเบี้ย ค่าคอมจากการขายสินค้า มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันนะครับ มันมีหลักฐานเต็มไปหมดว่ามันมีคนมากมายที่สามารถดำรงชีพด้วยสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วจริงๆอ่ะอย่างปันผลเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนนะฮะ ไม่ใช่เรื่องของความฉลาดด้วย แต่เป็นเรื่องของ เรียกว่าอะไรอ่ะ สัมมาทิฏฐิใช่ไหม ประมาณนั้นนะ คือต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้องอ่ะ แล้วก็การมีวินัยเนาะ ระหว่างทางเนี่ยไม่ต้องทำสิ่งที่ฉลาดมากๆก็ได้นะครับ แค่อย่าทำอะไรโง่ๆก็พอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ถ้าใครพลาดไปแล้วเนี่ยเสียเงินไปหมดแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดซะว่ามันเป็นค่าเทอมเนาะ การเพ้อฝันที่แท้จริงอ่ะก็คือการคิดว่ามันจะง่ายนะครับ โลกนี้ไม่มีอะไรง่ายอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเหมือนกันอ่ะ การลงทุนทุกๆแบบเนี่ยยากพอๆกันนะครับ สิ่งใดก็ตามที่มันดีงามเนี่ย มันก็ยิ่งได้มายากใช่ไหม ท้อคือเรื่องปกตินะครับ คือผมท้อตั้งแต่ทำงานเดือนแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ ทุกวันเนี้ย ปันผลแบบ 4-5 หมื่นต่อเดือนก็ยังท้ออยู่นะครับอยากได้สัก100,000ไม่ถึงสักทีนะครับ อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นปีละ2รอบอะรู้สึกท้อเนี่ยผมว่าถูกแล้วนะครับ แล้วคนที่แข่งขันกับคุณในสนามเดียวกันเนี่ยก็รู้สึกท้อเหมือนกัน คือมันไม่เคยจะง่ายนะครับ และในทางกลับกันเนี่ยถ้าลงทุนอะไรแล้วรู้สึกว่ามันง่ายจังเลยนะครับ หลับหูหลับตาซื้อก็กำไรตาสีตาสาเข้ามาเล่นก็กำไร ลงทุน 1,000 จะได้ 10,000 แบบที่มิจฉาชีพชอบใช้กันนะไม่ต้องทำการบ้านอะไรเลยนะครับ ทุกคนได้กำไรง่ายๆกันหมดแบบนี้ก็ต้องระวังว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วง distribution ของ cycle หรือเปล่านะครับ มันอยู่ในช่วงท้ายๆของงานเลี้ยงหรือเปล่า คุณกำลังจะเป็นไม้สุดท้ายหรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้าความยากสามารถวัดเป็นตัวเลขได้เนี่ยการหาเงินในทุกแบบอ่ะมันจะยากเท่ากันใน long term โดยเฉลี่ยนะครับ เช่นการจะได้ค่าเช่า 50,000 บาทต่อเดือน จะยากเท่ากับการได้ปันผล 50,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ยากเท่ากับการได้เงินจาก YouTube 50,000 บาทต่อเดือน บางคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับ แต่ผมเชื่อในอุดมคติแบบนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันได้มาง่ายๆเนี่ย ก็จะเป็นไงครับ คนก็จะแห่ไปทำใช่ไหมครับ จนสุดท้ายแล้วเนี่ย การแข่งขันที่สูงขึ้นเนี่ย จะทำให้ความยากเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นไปสู่จุดดุลยภาพของตลาด ยกตัวอย่างช่วงนี้เลยนะครับ ก็คือ มีเรื่องของการทำคลิป AI Automation ใช่ไหม คือใช้ AI ทำทุกอย่างเลย ทั้งการคิดบท การทำวิดีโออะไรเงี้ย ซึ่งคนที่ทำคนแรกๆเนี่ยอาจจะได้รายได้แบบเดือนละหลายแสนเลยนะครับ แล้วพอมีคนนึงได้เนี่ยไอ้คนที่เหลือเนี่ยก็แห่ไปทำตามกันเนาะ สุดท้ายคนที่เป็นหางแถวเนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทำไมผมรู้นะครับ เพราะผมก็เป็นหางแถวคนนึงนะครับ คุณอาจจะเถียงว่า อสังหาปล่อยเช่าเนี่ยยากกว่าหุ้นเห็นๆเลย ต้องเลือกทำเลนะครับ ต้องมีการสร้างหนี้ใช่ไหมต้องรีโนเวทซ่อมแซม ต้องมีการดีลกับผู้เช่านะครับ ต้องทำสัญญา เจอผู้เช่าดีเนี่ยก็โชคดีไปนะครับ เจอผู้เช่าจากนรกเนี่ยก็นรกเลยนะครับ ลงทุนหลักล้านเนี่ยอาจซื้ออสังหาได้แค่ 1-2 แห่ง ก็คือไม่มีการ diversify หรือว่ากระจายความเสี่ยงเลย พอจะขายเนี่ยก็ยากนะครับ ส่วนหุ้นเนี่ยง่ายกว่าเห็นนะครับ ไม่ต้องสร้างหนี้ เงินหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็ลงทุนได้แล้ว กระจายความเสี่ยงได้ง่ายนะครับ ปันผลตรงเวลานะครับ ไม่ต้องทวง ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ แล้วยิ่งช่วงนี้กิจการผูกขาดหลายๆกิจการเนี่ย มี dividend yield สูงแบบไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับ คือถ้ารวมเครดิตภาษีเงินปันผลไปด้วยอะ เรียกได้ว่าถือ 10 ปีเนี่ยแทบจะได้ทุนคืนหมดแล้ว จากที่ผมเล่ามาแค่นี้หุ้นมันดูง่ายกว่าอสังหาเห็นๆเลย คือถ้ามองในแง่นี้นะครับ มันก็ง่ายกว่าจริงไง แต่ผมเชื่อว่ามันก็จะไปยากเรื่องอื่นแทนนะครับ จนทำให้ความยากโดยรวมเนี่ย มันพอๆกันกับอสังหานะครับ เพราะว่าถ้าหุ้นมันง่ายกว่าอสังหามากๆจริงๆอ่ะ คนก็จะแห่มาทำจนทำให้เกิดการแข่งขันเนาะ แล้วการแข่งขันเนี่ยมันก็ทำให้เกมยากขึ้นอยู่ดีนะครับ ทำให้ต้องคัดคนบางคนออกจากตลาดเนาะ เพราะฉะนั้นการจะได้เงินปันผลในระดับที่สามารถเลี้ยงชีพตัวเองได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นเรื่องยากอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณต้องเริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่ในสังคมก็เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ยแหละ ก็คือมีเพื่อนร่วมท้อเยอะนะครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ อยากได้ปันผลเดือนละหมื่นเนี่ย คุณก็ต้องเก็บเงินให้ได้อย่างต่ำเดือนละหมื่นอ่ะ จะให้เก็บเงินเดือนละพันแล้วหวังปันผลเดือนละหมื่นเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช่ไหม ไม่งั้นทุกคนก็ทำได้หมดละ ประเทศนี้ก็ไม่มีคนจนแล้วดิ แล้วการเก็บเงินเดือนละหมื่นเนี่ยก็ต้องมีการลงทุนทบต้นไปตลอดทางด้วยนะครับ ถ้าคุณลงทุนเก่งมากๆเนี่ยคุณก็อาจจะทำสำเร็จภายใน 7 ปีเนาะ ถ้าเก่งแบบกลางๆนะครับ ผลตอบแทนพอๆกับตลาดอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ต้อง 9 ปี 10 ปีอะแต่ทีเนี้ยเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับ ผมอยากจะปลอบใจนิดนึงนะครับ คือมันจะยากมากในช่วงแรกนะครับ แต่ว่าในแต่ละปีที่ผ่านไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะครับ มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะว่ามันเป็นผลของ compound interest นะครับ เป็นผลตอบแทนทบต้นนะครับ เงินลงทุนเนี่ยมันจะไม่โตแบบ linear นะครับ มันจะโตแบบ exponential ก็คือถ้าเขียนเป็นกราฟเนี่ยความชันจะสูงมากในปีหลังๆนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมทำในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่ผมคิดเลขให้ดูอะในปี 1 ไปปี 2 เนี่ยโตจาก 400,000 ไป 1 ล้านกว่าๆใช่ไหมแต่ในปีที่ 9 ไปปีที่ 10 เนี่ย โตจาก 22 ล้านไป 30 ล้านนะครับ ก็คือในปีที่ 10 เนี่ยมันโตขึ้น 8 ล้านนะครับ ภายใต้ เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนเดียวกันอ่ะ คือมันเป็นคณิตศาสตร์ตรงไปตรงมาเลยนะครับ แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยพอร์ตติดลมบนแล้วเนี่ยมันก็จะหาเงินง่ายขึ้นนะครับ หน้าที่ของเราจริงๆอ่ะง่ายมากเลย มีแค่ 2 อย่างนะครับ 1 ก็คือความสม่ำเสมอนะครับ เก็บเงินลงทุนต้องมีวินัยนะครับ ต้องควบคุมพฤติกรรมของตัวเองในระยะยาวให้ได้นะครับ อย่าสติแตก ข้อที่ 2 คือระหว่างทางเนี่ยอย่าไปทำอะไรบ้าๆนะครับ อย่าไปใช้เงินแบบไม่มีเหตุผลนะ เช่นใช้จ่ายเกินตัวนะครับ ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็น เล่นการพนัน ลงทุนแบบฉาบฉวยตามกระแส มั่นมากๆ all in ในสินทรัพย์เดียวนะครับ ที่บอกว่าอย่าไปทำอะไรบ้าๆเนี่ยรวมถึงเรื่องอื่นนอกจากเรื่องเงินด้วยนะครับ อย่างเช่นการขับรถเนี่ยก็ระวังระวังหน่อยนะครับ อย่าไปชนคนอื่นเขา อย่าไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะครับ อย่าไปคดโกง อย่าไปก่อคดีอาญา อย่าไปเสพของมึนเมาจนคุมตัวเองไม่ได้นะครับ อย่าไปโดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก อย่าพาตัวเองไปสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงนะครับ ไออีเวนต์พวกนี้มันทำให้คุณหมดตัวได้หมดเลย เอาแค่ 2 ข้อนี้ให้ได้นะครับ คือความสม่ำเสมอกับมีสตินะครับ ระวังอย่าไปทำอะไรที่มันบ้าๆบอๆผมว่าเอาแค่นี้ผมเชื่อว่าคุณรอดแล้ว เพราะเอาจริงๆแล้วนะครับ ลองมองไปรอบๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยทำไม่ได้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งได้ที่1นะ คุณวิ่งเร็วกว่าค่าเฉลี่ยก็พอ ส่วนคนที่พลาดไปแล้วเนี่ยเคยหมดตัวจากอะไรก็ตามแต่นะครับ โดนหลอกหรือว่าไปลงทุนอะไรแบบที่เราไม่มีความเข้าใจนะครับ ไม่เข้าใจความเสี่ยงของมันอะไรเงี้ย แล้วก็เกิดพลาดขึ้นมา ซึ่งตั้งแต่ผมทำช่องมาเนี่ยนะครับ ผมเจอคอมเมนต์แล้วก็ DM คนที่เคยทำผิดพลาดเยอะมาก ผมอยากจะบอกว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนะครับ มีเพื่อนเยอะนะฮะ เสียไปแล้วก็หาใหม่เนาะ อย่าไปถึงขั้นโทษตัวเองนะครับ แล้วก็ทำร้ายตัวเองอะไรอย่างนี้เลยนะครับ คือการมีเงินมากเงินน้อยเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับความสุขหรอกนะครับ คือโอเค การมีเงินน้อยเนี่ยทุกข์กว่าในบางเรื่องนะครับ เพราะว่าจะจัดการปัญหาบางอย่างได้ยากขึ้นใช่ไหม แต่ว่าพอมีเงินมากเนี่ย เราก็ไปทุกข์เรื่องอื่นแทนไงโดยที่บางทีแล้วอ่ะความทุกข์ตอนที่เรามีเงินกับตอนไม่มีเงินอ่ะอาจจะมีปริมาณเท่ากันเลยก็ได้คือผมจะบอกว่าเรื่องความสุขอะครับบางทีมันก็เป็นทักษะอีกทักษะหนึ่งเลยฉะนั้นถ้าคุณเสียเงินแบบหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตเราล่มสลายไปแล้วนะครับชีวิตเราจบสิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนนะครับจัดการไปทีละปัญหาเนาะ นี่กูตอบตรงคำถามไหมเนี่ย